อาชีพธุรกิจอะไรรวย ในอดีต อดีตปัจจุบันอนาคตคืออะไรนะครับเราจะสนใจแค่อนาคตเท่านั้นเองเราจะสนใจแค่ว่าอะไรวะที่รวยในอนาคตคือที่จ๊อบพูดอย่างนี้หลักการคืออย่างนี้นะครับทุกคนหลักการคือ you go where the puck is หมายความว่าอะไรเวลาคนเล่นฮอกกี้เคยเห็นฮอกกี้ป่ะสตีฟจ็อบไปเอา quote หรือคำคมหลักคิดนี้มาจากคนชื่อเวนเกรซซี่นะครับเวนเกรซซี่เป็นโค้ช ฮอกกี้นะครับเขาพูดคำนี้ดังมากเลยคือจงไปในที่ที่ ลูกบอลกำลังไป เวลาคุณแย่งลูกบอลใครหรือว่าเวลาคู่แข่งขันอะไรมันตีบอลไปที่ไหนจะ เราไม่ได้ไปที่ ลูกบอลมันอยู่ที่นั่นหรือเราต้องเดาว่าลูกบอลแม่งกำลังจะไปไหนแล้วเราวิ่งไปที่นั่นไงเข้าใจว่าเวลาลูกคนเตะให้เราหรือว่าคนส่งลูกให้เราเรากูไม่ได้ยั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ได้รอลูกเลยแต่เราไปเขาจะส่งไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ลูกบอลกำลังจะไปพูดง่ายๆเราสตีฟจ็อบใช้หลักคิดนี้นะครับในการที่จะดำเนินธุรกิจของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้หลักคิดนี้ในการดำเนินชีวิตของเราในการดำเนินธุรกิจของเรานะครับวันนี้เนี่ยจะมา บอกเลยว่าอะไรที่มันจะอยู่ในอนาคตนะครับอะไรที่มันเป็นเงินสะพัดเงินสะพัดชอบไหมเงินสะพัด
ชอบ
ใช่ไหมเงินสะพัดเนี่ยคุณรู้ไหมว่า สิ่งหนึ่งที่ผมได้ช็อกมากเลยนะ อยู่ยุโรปอยู่อเมริกายังเงินสะพัดสู้ตอนมาเอเชียไม่ได้เลย ประเทศแรกที่ผมทำงานเป็นในเอเชียคือประเทศเกาหลีนะครับตอนนั้นหลังจากที่ทำงานในอเมริกามา20 ปีเกือบ20 ปีในอเมริกาและยุโรปเกือบ20 ปี แล้วก็เลยมาทำงานที่ ประเทศยังไม่เคยทำงานที่เมืองไทยเลยนะเกือบ20 ปีได้ทำงานในอเมริกากับยุโรปอย่างเดียวเลยอเมริกาไม่เมืองไทยยังไม่เคยทำงานเลยนอกจากขายมือถือตอนอายุ17นะครับตอนนั้นแล้วก็ออกจากประเทศไทยไปเลยแล้วก็พอกลับมาในเอเชียครั้งแรกทำงานในเกาหลีทำให้ผมรู้ว่าโอ้โหประเทศนี้แม่งเงิน เอเชียทำไมเงินสะพัดอย่างนี้วะทำไมแม่งจ่ายเงินง่ายขนาดนี้ทำไมจ่ายเงินเยอะขนาดนี้ให้กับสิ่งที่เราอันเดียวกันทำนะครับ หมายความว่าในงานชิ้นเดียวกันเนี่ยคนเกาหลีมันให้ค่ามากกว่าคนเอเชียให้ค่ามากกว่าเงินสะพัดมากกว่าแม้กระทั่งประเทศไทยยังไม่ต้องนับถึงเกาหลีเลยประเทศไทยก็เงินสะพัดมากกว่าทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยอนาคตในการทำเงินมันมาอยู่ประเทศไทยมันมาอยู่ในประเทศเอเชียประเทศที่กำลังโตหลักคิดคือคำนี้จดไปเลยประเทศที่กำลังโตจะหาเงินง่ายกว่า มากกว่าง่ายแล้วคุณไม่ต้องเก่งขนาดนั้นคุณไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเป็นคู่แข่งขันที่เบอร์ top อันดับหนึ่งถึงจะทำเงินได้ในประเทศที่กำลังโตคุณสามารถไม่ต้องเก่งมากคุณก็หาเงินได้แล้วจำไว้เลยนะคนทุกคนสองหลักคิดที่จะให้กับทุกคนหนึ่งคือหนึ่งไปที่ลูกบอลกำลังไปนั่นคืออย่าไปคิดถึงอดีตอย่าไปคิดถึงแล้วไอ้ที่แม่งทำกันจนปัจจุบันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ละเข้าใจไหมเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมองว่าอนาคตแม่งกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นหลักคิดที่ไม่common sense ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วจริงๆแล้วไม่ต้องสอนก็ได้แต่คนคุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ common sense ไม่ใช่ common practice common sense คือเป็นสามัญสำนึกใช่ไหม แต่ไม่ใช่เป็นอะไรที่ปฏิบัติกันแบบสามัญไม่ใช่สามัญปฏิบัติ เป็นสามัญสำนึกแต่ไม่ใช่สามัญปฏิบัติเข้าใจป่ะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำกันนะคนส่วนใหญ่ทำอะไรรู้ว่านึกอะไรไม่ได้ก็เปิดร้านอาหาร อันที่สามคือคิดตามเนี้ยอดีตนะอดีตคือคนที่มันชอบ study อดีตนะ study อดีตคือเขาแม่งยังหลงอยู่ในอดีตคืออะไรว่ารายการทีวี นี่คืออดีตไปแล้วนะมันไป study ถ้าคุณไปเรียนหรือมันเข้าไปเรียนอะไรนิเทศศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามหาลัยแล้วไปเรียนนิเทศศาสตร์คือมันไม่มีประโยชน์แล้วนะ
นิเทศ เรียนเรื่องวิทยุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ยังมีนะมีพี่ใครอะไรมหาวิทยาลัยอันหนึ่งดังด้วยเข้าไปถึงพี่ถามว่าวิชาแรกเรียนอะไรอ่ะเขาบอกเขาพี่ถามว่านิเทศแล้วผมไม่เอ่ยชื่อหรอกว่านึกว่ามหาลัยไหนเกรงใจเขาแล้วเขาบอกว่าพี่ถามว่าวิชาตอนนี้เรียนอะไร วิทยุกระจายเสียง
ไม่ใช่
โอ้
โอ้
วิทยุกระจายเสียงโอเคเอาคร่าวๆนะไม่ต้องเราเพราะว่ามันมีเยอะมากคุณจะเห็นตัวอย่างเยอะมากแล้วเรียนภาษาไทยอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งกูแล้วเห็นแล้วกุ้มใจอ่ะเด็กไทยที่เรียนภาษาไทยเรียนไปทำไมเรียนไปเรียนก็พอรู้เรื่องก็พอแล้วแต่ไม่ต้องเป็นหนึ่งขนาดเพราะคุณไม่มีสมองเหลือจะไปเรียนอย่างอื่นแล้วมันมีอีกตั้งเยอะต้องเรียนเข้าใจไหมเรียนพอรู้เรื่องก็พอแล้วเหมือนเราเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรต่างๆนะเรียนพอสื่อสารได้พอแล้วโอเคไหมไม่ต้องเรียนไปเป็น นักวรรณคดีหรือนักอะไรแต่งวรรณคดีหรือว่าไปเป็นอะไรอ่ะต้องรู้อ่ะ
วรรณกรรม
ตอนนั้นเขาเรียนอะไรกันวะคุณไม่รู้
โครงสี่สุภาพกลอน
ใช่ อะไร อ่ะแบบเรียนแล้วก็ลืมหมดอ่ะ
ใช่
รายการทีวีนะครับรายการทีวีไม่มีใครทำไปแล้วนะประวัติศาสตร์ไปเรียนประวัติศาสตร์โบราณคดีพอรู้ไว้อย่างนี้อันนี้งานอดิเรกงานอดิเรกดนตรีคลาสสิก <laughs> ตัวผมเอง <laughs> ไม่ได้นะแต่มันชอบไงมันรักไงแต่ว่าสิ่งที่ผมทำคือมันมาสามารถไอสิ่งที่มันเป็น conductor เนี่ยมันเปลี่ยนผมหา skill ผมจะสอนให้เอาทักษะการที่มันไปเรียน ถ้าเกิดคุณเรียนไปแล้วมันโอเคมันอะไรอ่ะมันไม่ได้เสียไปนะมันก็มี อะไรอ่ะ มีอะไรที่ดึงออกมาใช้ได้ไอ้พวกเนี้ยสมมุติว่าคุณบอกว่า
มี skill บางอย่าง
มันมี skill บางอย่างใช่ไหมที่เอามาใช้ได้ ก็โอเคไปใช้สมองกับไอ้เรื่องที่ตัวเองเกลียดเขาจะไม่มีสมองเหลือไปทำที่ตัวเองชอบ
จริงอาจารย์
อืม
มันเหนื่อยอ่ะมันเบื่อแล้วไอ้สิ่งที่ชอบมันดันถูกกดดันกดเองนะบอกว่าอย่าไปทำสิ่งที่ชอบนั้นนะครูจะบอกอย่าไปทำสิ่งที่ชอบเพราะว่าทำสิ่งที่ตัวเองเกลียดให้จบก่อนมึงเกลียดเพราะเกลียด
พัฒนาตรงนั้นให้จบก่อนเออ
ใช่ใช่มันก็หมดเหนื่อยหมดแรงแล้วอ่ะเข้าใจป่ะ
ใช่
เนี่ยโอเคอะไรปัจจุบันคืออะไรปัจจุบันคืออะไรก็ตามนะ อะไรก็ตามที่ มันนิ่ง ธุรกิจอะไรก็ตามที่มันนิ่งแล้วมันแบบทำกัน day to day อ่ะทำกันนิ่งแล้วมันไม่โตอ่ะปฏิบัติที่มันไม่ค่อยโตเป็นอะไรบ้างพวกร้านอาหารคนก็ จะมี logic กระตากลับประมาณนี้ว่าคนเรามันก็ต้องกินอ่ะ
กินทุกวัน
คนเรามันก็ต้องกินอ่ะ
อ่าปัจจัยสี่ยังไงก็ไปรอด
ใช่
ใช่
ใช่ใช่แต่คุณไม่รู้หรอกว่าแม่งเกิดยากมากเลยร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารจำไว้หนึ่งร้านอาหารมีไว้เพื่อฆ่าสองร้านอาหารที่มันมีอยู่แล้วเข้าใจป่ะร้านอาหารที่หนึ่งเปิดใหม่มันมีไว้เพื่อฆ่าสองร้านที่มันยังไม่มันเปิดมานานแล้วเข้าใจป่ะ
จริง ใช่ ใช่
เหมือนกันห้างสรรพสินค้าที่เปิดใหม่คุณเห็นป่ะประเทศไทยนี่รู้ป่ะห้างสรรพสินค้าแม่งเยอะมากทุกฝรั่งทุกคนแม่งตกกระจายอ่ะเพื่อนเพื่อนผมฝรั่งทุกคนแม่งตกกระจายว่าทำไมประเทศไทยแม่งห้างสรรพสินค้าเยอะขนาดนี้
จริงอาจารย์ แล้วหรูหราแข่งกันหรู
ใช่ใช่
อ่ะอืม
คุณอย่าไปคิดนะว่า ไปอยู่ยุโรปนะคุณจะเห็นเลยว่าร้านห้างสินค้าของเขานี่ดูโทรมๆนะมันดูแบบดูเดินเข้าไปแล้วไม่ค่อยอยากดูอ่ะ
จริงอาจารย์
มันไม่ฟู่ฟ้าเหมือนเมืองไทยนะเรื่องห้างสินค้านี่เมืองไทยแม่งสุดยอดอ่ะโอเค
ที่สุดแล้ว
สุดยอดอ่ะเรื่องบันเทิงโรงหนังต่างๆเนี่ยโอ้โหเมืองไทยนี่มันสุดยอดอ่ะ
โรงแรม
แต่ว่าห้างสินค้าโอเคเจ้าของที่อาจจะรวยแต่คนที่ขายของในนั้นไม่ใช่รวยนะ
ใช่
ส่วนใหญ่เจ๊งนะเพราะ
ค่าเช่ามหาศาล
ค่าเช่ามหาศาล ผมรู้เพราะว่ามีคนใกล้ตัวทำมาแล้วต่อไป อนาคต อันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปที่นั่น นะครับเป็นสิ่งที่ต้องไปที่นั่นนั่นก็คือเงินอันไหนที่เงินสะพัด เงินสะพัดมันเกี่ยวกับสถานที่ด้วยอย่างที่ผมบอกว่าเอเชียนะครับเอเชียในบางประเทศนะบางประเทศที่กำลังโตอย่างรุนแรงนะครับก็ เงินจะสะพัดมาก แล้วก็ บาง สายมี15วงการนะที่ทำให้คนเป็น billionaire ได้เร็วที่สุด
อื
ซึ่งผมจะให้เป็น
ม
พูดง่ายๆ15 วงการที่ทำให้คนเป็นบุคคลพันล้านได้เร็วที่สุดคุณจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะโฟกัสไปที่วงการนั้นแล้วหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับวงการนั้นที่คุณชอบ
อืม
เข้าใจป่ะเอา match กันอะธุรกิจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่ามันมีทั้งหมด วงการอะไรบ้างที่ทำให้คนรวยแล้วมันเป็นอะไรที่ลูกบอลกำลังจะไป
อืม
แล้วคุณเอาตัวเองไปอยู่ที่นั่นคุณ study เรื่องนั้นคุณฝึกเรื่องนั้นแล้วอันนี้ไม่ได้พูดถึงเฉพาะเด็กด้วยนะไม่ใช่พูดถึงเฉพาะเด็กที่กำลังจบหรือเด็กที่กำลังจะเลือกเรียนว่าอะไรไอ้ประเภทที่ว่าเด็กเลือกเรียนว่าแม่งต้องมานั่งสายวิทย์สายศิลป์ประเทศไทยยังทำอย่างนี้อยู่ป่ะ
เป็นค่ะ
Oh my god Oh my god Oh my god ขอดราม่านิดนึงดราม่า
เขาวัดจากคะแนนจากเกรดด้วยนะอาจารย์มันตัดสินกันแบบนี้เลย
ผม ขอร้องไห้แป๊บนึง โชคดีนะลูกผมส่งไปเรียนเมืองนอกเลยให้มันไปเรียนอย่างอื่นเลยแบบว่าถ้าจริงๆนะผมบอกนะถ้าเป็นถ้า เกิดจะต้องสอบอะไรก็ช่างมันไม่ต้องไปซีเรียสมากไม่ต้องไปนั่งร้องไห้หรอกถ้าเกิดไม่ได้รางวัลอันดับหนึ่งไม่ต้องมานั่งร้องไห้คุณบอกว่ากูลูกกูรวยเดี๋ยวกูจ้างพวกแม่งหมดอ่ะเข้าใจป่ะคุณสอนให้ลูกคุณรวยนี่ครับ17วิชาหาเงินเก่งราคา Early Bird 9,900 แล้วก็นักเรียนนักศึกษาและก็ออนไลน์
6,900 ค่ะ
6,900 บาทมีแค่2ราคานะครับรีบลงทะเบียนเพราะว่ามันจะเต็มแล้วนะครับรับแค่200คนสำหรับสดนะมาเจอตัววันที่17ช่วยเขียนหน่อย17มิถุนายน โอเคงั้นรีบลงทะเบียนไปที่
Line แอด
Line แอดนะครับ @บัณฑิต @bundit นะครับหรือไม่ก็ที่นี่ครับใครมาก่อนได้ก่อนนะราคากำลังจะขึ้นนะครับทุกคนราคา Early Bird ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ